หนึ่งในปัญหาใหญ่ของสายทำคอนเทนต์คืออะไรรู้ปะเมมเต็มค่ะคุณ คืออย่างของทรายอะถ่ายทั้งคลิปแต่งหน้าทั้งคลิปออกกำลังกายอะต้องมานั่งแบบถ่ายไปลบไปตลอด คือมันเต็มไวมาก จะแก้ปัญหาด้วยการซื้อมือถือใหม่มันก็จะดูรวยเกินไปนะคะ แต่ตอนนี้เรามีทางออกที่ประหยัดกว่านั้นนั่นก็คือน้องคนนี้ค่ะ Transcend Portable SSD หรือว่าเป็น ฮาร์ดดิสก์จิ๋วนั่นเอง เห็นหน้าตาแบบนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดไม่ใช่ power bank นะคะ น้องเป็นฮาร์ดดิสก์ที่เอาไว้พกพาได้ค่ะ ซึ่งขนาดมันเล็กบางแล้วน้ำหนักเบามากๆนะคะ แต่เห็นอันเท่านี้บอกเลยว่าได้ความจุ1เทค่ะคุณ การใช้งานง่ายเวอร์ผู้หญิง low tech อย่างทางเราใช้ได้ทุกคนต้องใช้ได้ค่ะ ความเลิศของรุ่นนี้คือมันเป็นแบบ MagSafe ค่ะ เราสามารถแปะเข้าไปที่หลังมือถือของเราได้เลย แล้วก็เสียบสาย USB-C เข้าไปที่มือถือของเรานะคะ สามารถถือใช้งานได้แบบไม่รู้สึกรำคาญเลยอะแล้ว MagSafe แน่นมากถือหิ้วแบบนี้ไม่หล่นนะพอเสียบสายเรียบร้อยแล้วน้องเขาจะไปโผล่ในไฟล์ของ iPhone เลยนะคะ ไม่ต้องไปโหลดแอปอะไรให้วุ่นวายจ้า แล้วเราก็ทำการเลือกรูปเลือกวิดีโอจากในอัลบั้มของเราย้ายไปลงในนี้ได้เลย ซึ่งบอกเลยว่าโหลดไวมาก นี่คือเลือกวิดีโอไปเยอะมากนะ แต่โหลดปรื๊ดเดียวเสร็จเลย ความพิเศษอย่างคือสามารถใช้ถ่ายวิดีโอ 4K แล้วให้บันทึกลงใน Transcend ได้เลย ก็จะไม่กินเมมเครื่องเรานะคะ และสำหรับคนใช้มือถือสองค่ายอย่างทางเรา นี่คือตัวช่วยที่ดีมากในการโอนถ่ายไฟล์ไปมาระหว่าง Android กับ iPhone ค่ะ สรุปให้เลยกับ Transcend Portable SSD เลิศจริงไปตำเลยค่ะ บางเบาสะดวกใช้งานง่าย แล้วนี่คือกันกระแทกด้วยนะ ตกไม่พังสายซุ่มซ่ามสบายใจได้ แต่อย่างไรก็ตามเราแนะนำอย่าลืม backup ข้อมูลไว้ในคอมด้วยนะคะ